ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับ เส้นทางลงสู่ภาคใต้นะครับ ตรงไปก็จะเป็น ดอนหอยหลอด ไปสมุทรสงครามสิบหกกิโลนะครับ ราชบุรีหกสิบ เพชรบุรีหกสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นนาเกลือนะ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ผมจะกลับรถ เข้าไปยังกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขต อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะ เป็นหวัดนะครับเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อย นี่นะครับเราก็จะเห็นเขาเอาเกลือนะครับเกลือมาวางขาย พร้อมทั้งปลานะครับปลาสลิด ปลาหัวตัด ถนนพระรามสองนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับกับช่อง Bao rin ถนนพระรามสองนะครับฝั่งขาเข้า ผมอยู่ที่ ทางไป ภาคใต้นะครับนี่วัดนาโคกนะครับ หรือว่าแถวแถววัดกาหลงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร มุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับ ก็เกือบจะถึง อำเภอแม่กลองกันแล้วนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม ทางด้านขวานะครับที่ว่างเขาก็ ทำนาเกลือกันนะครับ ก็เป็น เส้นทางออกสู่ภาคใต้นะครับเส้นนี้ แต่ว่าผมวิ่งอยู่ฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปทางสมุทรสาคร กรุงเทพนะครับ แถวๆนี้ก็มีแต่โรงงานนะครับโรงงานใหญ่ๆ บริษัท ครับเป็นโรงงานผลิต อะไรต่อมีอะไรนะครับหลายอย่าง ด้านซ้ายด้านขวานะ เป็น โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ วัดนาขวางนะครับอยู่ทางด้านขวา อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาคร บรรยากาศถนนพระรามสองนะครับวันนี้ ผมมาไกลเลยนะครับ ฝั่งทางด้านขวานี่น่าจะเป็น ทางวัดกาหลงนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วัดกาหลง วัดกาหลงจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งขวา รถที่วิ่งฝั่งขาออกนี่จะเยอะนะครับวันนี้วันเสาร์ รถเยอะนะครับวิ่งกันได้เรื่อยๆก็ไม่เร็วนักนะครับ จากเป็นเส้นที่วิ่งจากทางใต้นะครับ เข้ามาเข้ามาในกรุงเทพนะครับ จากจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็มา สมุทรสงคราม มาสมุทรสาครนะครับตอนนี้ก็อยู่สมุทรสาคร ยังไม่มีสะพานยูเทิร์นนะครับเส้นนี้ ที่จะออกไปทางแม่กลองนะครับสมุทรสงคราม ยังเป็นจุดกลับรถแบบ ชิดขวาอยู่นะครับ หลังจากหลุดจากจังหวัดสมุทรสาครไปนะครับ จุดกลับรถก็เป็นแบบ ชิดขวานะครับ บางที่ก็จะมีจุดกลับใต้สะพานก็มีนะครับ ทางด้านขวานี่จะเป็นวัดเกตุมนะครับ เกตุมดีศรีวรารามนะครับ ทางด้านขวานะ ก็อยู่แถวแถวบางโทลักนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตลาดลอนดอน เป็นโรงงานนะครับทางด้านขวาโรงงานขนาดใหญ่เลยนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูกันนะครับถนนพระรามสองนะครับจาก สมุทรสาครนะครับ เกือบจะถึงแม่กลองนะครับ เข้ามาในตัวเมืองสมุทรสาคร ก็เหลืออีกสิบสองกิโลนะครับ กว่าจะถึงตัวจังหวัดนะครับสมุทรสาคร ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวบางโทรัตนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าจะไปบ้านแพ้วนะครับนครปฐมก็ให้ชิดซ้าย มหาวิทยาลัยคริสเตียนนะครับทางด้านขวา สมุทรสาครนะครับกรุงเทพตรงไป นี่คือบรรยากาศของถนนพระรามสองนะครับ เป็นฝั่งขาเข้า ส่วนฝั่งขาออกนี่รถเยอะนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ จากแถวนาเกลือนะครับเข้าไปตัวจังหวัดสมุทรสาคร มาถึงตรงนี้ใกล้ตัวจังหวัดแล้วนะครับก็จะมี สะพานยูเทิร์นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริษัทพูนซับแคนนะครับ ทางด้านซ้าย ก็เป็นโรงงานใหญ่นะครับแถวนี้ มีแต่โรงงานทั้งนั้นเลยนะครับจังหวัดสมุทรสาคร ด้านซ้ายจะเป็นตลาดท่าจีนนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นสะพานท่าจีนนะ ด้านซ้ายจะเป็นวัดกลางอ่างแก้วนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็มาถึงตัวจังหวัดสมุทรสาครกันแล้วนะครับตลาดทะเลไทยนะครับออกซ้าย สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะเข้ากรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ